กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยแล้วก็บายแยก แห่งซิว่านะครับผม จาก part ที่แล้วเนี่ยเราได้ Hidden Blade เนาะเจออาญาและและเดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจที่อยู่ข้างหน้านี้กันนะครับผม โอเค คือผมอยากรู้ว่าทำไม ที่ที่คาใจที่สุดเลยนะ คือภาคหนึ่งภาคสองเนี่ยเขาบอกว่าถ้าจะใช้ Hidden Blade ได้อะ คือมันตั้งแต่ภาคแรกนะจะต้องตัดนิ้วเขาเรียกว่านิ้วนาง นิ้วหนึ่งนะฮะเพื่อเป็นการแบบว่าเหมือนยังไงอะ ปฏิญาณตนอย่างนี้เหรอ เออเพราะเป็น Hidden One นะฮะ คือทุกคนในภาคีอะถ้าเกิดได้ Hidden Blade อะไรจะต้องตัดนิ้วตัวเองนะฮะนิ้วหนึ่ง อันนั้นคือภารกิจเรานะครับผม ให้ค่าหรือยังไง
Stop right there!
คือจากตรงนี้ก็ได้อะศพหนึ่งเน้นๆ
Hey now!
โอ้โห
We have
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแล้วทำไมเลือดเรา ติดพิษเหรอแล้วทำไมเลือดเราลดรัวๆเลยวะเอ้า เนี่ยเห็นไหมถึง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 ที่บอกเนี่ยว่าเลเวลนี้ส่วนสำคัญมากเกมนี้นะฮะ จะฆ่ายังไงดีวะเนี่ย
You there? Uh, best not to draw attention here. Hey! You die.
เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น
Die this day! Hey, what the?
โอ๊ย ถ้าคนเดียวถ้าคนเดียวสู้ได้ถ้าคนเดียวสู้ได้ ถ้าคนเดียวสู้ได้สู้ไหวเลยคนเดียวอะ เดี๋ยวก่อนนะใจเย็นนะ มานี่มานี่มานี่ โอ้โหแทงคอเลยนะฮะโคตรเถื่อนผมว่าผมขอแท็กศัตรูเดือ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอแบบว่า โดนเซอร์ไพรส์อีกโอ้โหมาอีกแล้ว มาสิเร็วๆเดินมาแล้ว แทงคอเลยนะ ดูกันเลยมีศัตรูตรงไหนบ้างวะ โหเยอะเลยนะฮะ อืม จริงๆแล้วอ่ะผมว่านะ โดดใส่เลยได้ปะ อืมยากว่ะ นี่เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนเลย อันนี้มานี่อันนี้ เออมานี่เข้ามานี่เออนั่นแหละ มันไม่มาว่ะ อันนี้มันเป็นบอสอะฆ่ามันยังไงดีวะ เนี่ยไม่ตาย ชิบหายแล้ว เคหมดไปหนึ่งปลอก โอ้ shit เดี๋ยวก่อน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 จะตาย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  อืม อ๋อ ไม่ไหว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเลย ทีละตัวทีละตัวทีละตัว โอ้โห อ๋อ toxic จัดเลยแม่งซ้ำศพด้วย หรือว่าต่างกันเกินไปอ่ะไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวว่ะ แย่แล้ว
Stop you! Right there!
แย่แล้วแล้วนึงนะ บวกเลยแล้วกัน
Hey now! Hey! Your time has come. Brothers! This way! Death to all Greek slavers! Oh! Hey, nothing gets through.
โอ้ ลืมดูเลือดตัวเองเลยเว้ยเอ้ย อีกแล้ว ใบแอกมึงตายไปกี่รอบแล้วเนี่ยขออภัยด้วยนะฮะ คือ มันรอบเรียนยากอ่ะ จะจะจะโดนไหมเพราะว่า หอกตัวเองอะผมขอเปลี่ยนอาวุธกันแล้วกัน ยากว่ะแล้วนึงนะ ขอเปลี่ยนอาวุธเลย
Hey, you! Stop!
เอาจริงนะ
Mm, guards here are vigilant.
เอาจริงนะเอาจริงนะ
Hey now!
โอเคออกมา มา
There is no escape.
ไม่เอาเดี๋ยวกรงติดไฟนะฮะ ช่วยเหลือตัวประกันออกมาก่อนโอเค แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ จะได้มีคนช่วยนะฮะ โอ๊ยโอ๊ยเออโอ๊ยเฮ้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 ยเกินไปเปล่าเพื่อนเกินไปแล้วเกินไปแล้วเอาเอาขอแค่ฆ่ามันได้พอโอ้โหขอแค่ฆ่ามันได้พอ yes คือเราต้อง confirm kill นะฮะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายอีกแล้วเหรอโอ้คือฆ่าได้แล้วอ่ะเหลือ confirm kill อย่างเดียวอ่ะอะไรวะเนี่ยหรือเราต้องไปฟาร์มก่อนวะอืมยังไงดีวะเนี่ยผมว่าลอบเลนเนี่ยอาจจะใช้เวลาหน่อยนะฮะแต่ว่าชัวร์สุดแล้วเพราะถ้าจะให้บุกตรงๆก็เลเวลไม่ถึงนะฮะอาจจะต้องใช้การลอบเลนนั่นแหละงั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วถือโอกาสฟาร์มเก็บให้หมดเลยแล้วกันนะฮะตรงนี้ไหนอะโอ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทหารถ้าให้สู้ตรงๆคงยากมากนะฮะเอาวิธีอย่างนี้แหละรอบเลนแหละดีละยากว่ะวันนึงนะอืม
I should not be seen in this area.
ไม่รอบเลนละผมเอางี้เลยแล้วกันนะ
Maintain protective formation.
Setting fire to the beacon! Die! Die!
Easy easy ละ easy ละอือหืออือหือโอ้ย หือเก่งนักเหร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 อ Yes ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ confirm kill
No.
Why have you dragged me into the land of the dead?
You sought to kill my wife!
อ๋อคนนี้คือ
Your whore of a wife is a murderess, willfully and wantonly.
จะฆ่าเมียเรานะฮะจะฆ่าอายานะฮะ
I did my duty as a Phylakitai, and for this you have taken my life. Is your vengeance above all law, Medjay? Be warned, the Phylakes will hunt you down and exact revenge.
May the Hidden One walk beside you. The Lord of the Duat awaits.
หนีกันนะฮะ โอ้ย เจอจระเข้อีกวะเนี่ย ไม่เอาแล้วนะ อันนี้คือนักล่าค่าหัว เลเวลสูงไหมอ่ะ โอ้เลเวลยี่สิบพอก่อนเลย โอเค แล้วเอาไงต่อดี เอาเรื่องงานค่ะตัวเฟกอะ อาจจะต้องไปฟาร์มก่อนนะครับผม ก็อย่างอย่างที่บอกไปนะฮะ อันนี้ก็เลเวลยี่สิบ เนี่ยมีแต่เลเวลสูงๆของเล่นเห็นปะ คือไม่ฟาร์มไม่ได้ปะ อืม เอาภารกิจนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค คือก่อนจะไปฆ่า The Snake เนี่ยผมอยากจะเลเวลสูงๆก่อน อาจจะต้องไปฟาร์มก่อนสัก part สอง part นะฮะ เก็บทุกอย่างในเมืองก่อนแล้วค่อยไป เดินเนื้อเรื่องหลักต่อนะฮะ คนที่ฆ่าคนที่ตามจะจะฆ่าเมียเราก็โดนเราเก็บไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ โอ้กว่าจะเก็บได้ก็เลือดตาแทบกระเด็นเหมือนกัน อาจจะผมเล่นไม่คล่องเองก็ได้ <laughs> ไม่ได้เล่นหลายวันจัดนะครับ ขออภัยด้วยนะฮะที่ตายเยอะ <laughs> ไหนมีอะไรช่วย
Great Serapis, are you as merciful as Amun?
Welcome, brother.
Thank you, priest.
It is good to see Egyptians come back.
นักบวช
Since my drummer was jailed, it has been quiet.
The silence is striking.
A tanner jailed my drummer, accused him of stealing a precious Nubian lion skin from the dye vats. Poor soul even worked for him. Tragic. He is an honest man.
Leave this in my hands, priest.
Medjay, my drummer is in the Kibotos arsenal nearest the library. Serapis walk with you.
And you, priest.
อืมไม่อยากขี่ม้า กลัวชนชาวบ้านนะฮะ ถ้าถ้าเราฆ่าชาวบ้านไปเยอะเนี่ยเดี๋ยว เกมมันก็จะไอ้นี่นะฮะ คือบังคับให้เราตายเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นนี่การฆ่าชาวบ้านนี่คือแบบเรื่องต้องห้ามในเกมนี้เลยนะฮะ เออค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อย เร็วไม่สูงมากนะฮะ ยังยังพอ เออ ยังพอสู้ได้
This area is off limits.
อ๋อให้เรามาปล่อยตัว อืม เดี๋ยวผมว่าผมไปฆ่าทหารข้างหน้าก่อนละกันนะฮะ เพราะเดี๋ยวจะมีการเรียกกำลังเสริมมามันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ เดี๋ยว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 
Drop it. The end will go much easier for you.
โอเคเสร็จกับดักเลยเรียบร้อยนะฮะ
Hey! You will pay, corpse!
โอ้ย โดนทุกดอกเลยไปหน้าสั่นเลยนะเพื่อน
Hey, what? You're finished.
ผมว่าเราลุยเลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่ามันเลือดมันไม่ค่อยสูงมากเลเวลยังพอพอสู้ได้อยู่นะฮะ แต่อาจจะต้องระวังนิดนึงโอ๊ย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 
Trouble here! Come on!
โอเค มา เฮ้ย แล้วมาเล็งอะไรตัวนี้ล่ะ โอ๊ย โอเค
I'll call the troops.
เรียบร้อยนะฮะ ที่เหลือก่อนเข้าภารกิจขอเก็บของก่อนนะเพื่อน รอก่อนนะน้องรอก่อนนะ เพื่อนโดนไฟไหม้ด้วยนะฮะ อะไรนี่ ข้างบนมี จะได้ไม่ต้องกลับมาอีกนะฮะ เราเก็บมันให้หมดไป
You!
เลย
Yeah, big guy. You have got the look of a man who can heft things. Namely,
เออแป๊บนึงเดี๋ยวไปคุยด้วย
injured.
I come on the priest's request, drummer.
Then get me out of here, Medjay!
Sooner or later, he'll be caught.
ไป
I cannot help but think you seem cheerful for a man unable to walk.
You jest, surely. This is the best day of my life. My foot will cost that tanner.
Surely your health is worth more than that.
ให้ไปไหนอ่ะ
If I can prove nothing, you would be correct. That is where you come in, friend.
What is it you think I can do?
Find the fools who stole it, of course.
Who stole the lion skin?
I turned away from the lion skin for a moment, and a bandit nabbed it and ran away. I lost him in the crowd. It happened in the Egyptian district. The guards, of course, blame me. Tough life being an Egyptian in Alexandria.
I will find them then.
Go on,
อ้าว
get that skin. I will be fine. Just need to rest my leg.
ไปหาคนที่ขโมย อ่า หนังสิงโต <laughs> ใช่ไหม เอา อยู่ดีๆก็ไม่รีบออฟเฟสเฉยโดดผิดทางนะฮะ <laughs> ใจร้อนไปหน่อยขอโทษด้วยนะครับใบแยกเลยขาหักเลยลูก โอเคตรงนี้ยังได้อยู่ แป๊บนึงนะอันนี้ครับได้แล้ว อ่า โอ้ย โทษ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 ไม่ได้ตั้งใจ
Tana lied about that.
เลือดพุ่งนะ ตัวเด้งเลย เอ่อ ไปส่งภารกิจนะฮะเราได้หนังสิงโตกลับมาแล้วนะครับผม อืม นี่ Leap of Faith โดดให้ถูกต้องโดดอย่างนี้นะฮะไม่ใช่โดดแบบเอาหัวลงเอาขาลงอย่างนั้นนะ
Paris.
This man is a thief! I am the wronged party here. My skin was stolen.
And if you want it back, you will pay him for his suffering, and make amends by kneeling to Serapis.
This is your answer, priest? Extortion? Fine.
I fear Serapis and I have a long road ahead of us. Blessings on your journey, brother.
ถือว่าเป็นการจบ part ที่แบบ part นี้ค่อนข้างจะ น่าเบื่อนิดๆนะฮะ อาจจะไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากมายนะครับผม เพราะว่า เอ่อ เลเวลเราไม่ถึงด้วยแหละ และอีกอย่างคือแบบมันไม่มีอะไรให้เราทำมากนักนะฮะ ครั้งหน้านี้อาจจะต้องไปฟาร์มก่อนนะครับผม สัก part สอง part แล้วเดี๋ยวค่อยไปดำเนินเนื้อเรื่องหลักนะครับผม ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม นี่เลย โอเค ผมและแม่ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม เนื้อหาในคลิปนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะ ก็อาจจะข้ามไปก่อนได้เลย ไปเจอกันที part ต่อไปเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย